สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เป็น special รายการนะคะ ขอสัมภาษณ์กับพี่ลิก้านะคะ
สวัสดีค่ะพี่ลิก้าเองค่ะทุกคน
ค่ะไหนพี่ลิก้าลองแนะนำตัวเองคร่าวๆหน่อยสิคะ
โอเคค่ะลิก้านะคะลิก้าก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลน้องนักเรียนมาจากประเทศไทยอยู่ที่บริษัท NZ Immigration and Education Services ค่ะลิก้ามีประสบการณ์แล้วกันเนาะเกี่ยวกับนักเรียนเพราะว่าเป็นนักเรียนมาก่อนก็เวลาดูแลน้องๆก็ง่ายมากขึ้นเพราะว่าลิก้าก็พอรู้ว่าเมื่อก่อนลิก้าผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็คอยจะช่วยน้อง support น้องได้ยังไงบ้างค่ะ
โอเคงั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยไหนลิก้าเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิว่าแบบลิก้าผ่านแบบเรียนอะไรที่ไหนมาบ้าง
โอเคค่ะลิก้าเริ่มจากเรียนMMLC เนาะ Mount Maunganui Language Center ที่โทรังกาจากนั้นลิก้าก็ย้ายมาที่โอ๊กแลนด์ค่ะเรียนที่ ELA เป็นเครือใน University of Auckland จากนั้นลิก้าก็ย้ายไปเป็น UP ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่แนวอยากเรียนอย่างอื่นที่ช่วยฉุดคะแนนภาษาอังกฤษขึ้นก็เลยไปโรงเรียนเป็น UP Foundation แทนค่ะ UP Foundation นะคะก็ค่อนข้างดีที่ว่าจะได้เลือกเรียนได้ว่าอยากจะเรียนเลขเรียนอะไรแล้วก็ไม่ต้องเครียดเรื่องภาษาอังกฤษมากแล้วจากนั้นนะคะเขาก็ช่วยลิก้าบิวที่ portfolio จากนั้นก็เลยยื่นเข้ามหาลัย AUT ค่ะ
อืมอ๋อเพราะว่าลิก้าเรียนจบดีไซน์มาใช่ไหมคะเลยต้องใช้
ใช่
portfolio ในการยื่นด้วย
ใช่ค่ะซึ่งมันดีมากๆค่ะเพราะว่าทาง Up Foundation นะคะ prepare ให้ลิก้าหมดแล้วว่าเอ๊ะอันนี้ต้องทำยังไงแล้วก็ครูก็คอยแนะนำด้วยค่ะเป็นวิชาดีไซน์เลย
อืมเขาก็เตรียมตัวให้เราหมดเลย
ใช่
อ๋อดีจังเลยเนาะโอเคแล้วเห็นลิก้าบอกว่าไปเรียนที่ทอรังง่ามาทอรังง่าเนี่ยทุกคนแบบมันอยู่ค่อนข้างขับรถออกจากโอ๊กแลนด์ไปประมาณ5 ชั่วโมงได้ไหมออกไปทางชายฝั่งตะวันออกนะคะดังนั้นมันค่อนข้างไกลโอ๊กแลนด์อยู่การใช้ชีวิตในทอรังง่ากับโอ๊กแลนด์ต่างกันมากไหมคะ
ใช่ ต่างกันค่อนข้างมากนะคะพี่วินเพราะว่าโทรังกาค่ะเนื่องจากที่ว่าที่หนูอยู่อะค่ะมันคือเมาท์มังกานุยอยู่อีกส่วนหนึ่งซึ่งจะติดอยู่กับชายหาดเนาะ
อืม
แล้วก็เมืองจะค่อนข้างน่ารักเวลาไปโรงเรียนนะคะก็ตอนนั้นลิก้าก็เป็นขี่ม็อบเป็นเหมือนบาร์บี้ม็อบอะค่ะพี่วินใช่ไปโรงเรียน
ม็อบคือแบบ จากมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆอย่างนั้นไปเรียน
ใช่เพราะว่าโค้ชบอกว่าเอ้ยใช้ม็อบได้นะหนูก็เลยขี่ไปใช่แล้วก็หลังจากนั้นนะคะโรงเรียนนะคะค่อนข้างดีตรงที่ว่ามีกิจกรรมเยอะซึ่งเดินไปนิดนึงก็ถึงเมาส์แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะทุกวันหลังเลิกเรียนเขาก็จะพากันไปขึ้นเขาก็ได้ออกกำลังกายในตัว
เปรี้ยว อืม อืม
ส่วน summer ค่ะพี่วินได้ลองเรียนเล่นเซิร์ฟด้วยใช่ซึ่งลิก้ารู้สึกว่ามันดีมากๆแล้วก็ enjoy มากๆเลยค่ะ
อืมกิจกรรมอย่างเงี้ยในโอ๊กแลนด์จะไม่ค่อยมีเนาะเพราะว่าโอ๊กแลนด์มันก็เป็นความเป็นเมือง แล้วพอมาเรียนโอ๊กแลนด์รู้สึกโอเคไหมคะ
ใช่ ก็โอเคนะคะก็มันก็แตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าโอ๊กแลนด์นะคะถ้าช่วงนั้นลิก้าอยู่ในเมืองลิก้าก็จะไปเรียนอย่างเดียวแล้วก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรปกติแต่ไม่ได้ค่อยได้ออกนอกเมืองเลยค่ะพี่วิน
อืม อืมโอเคแต่นั้นกิจกรรมก็จะค่อนข้างต่างเนาะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
แล้วทำไมลิก้าถึงเลือกมาเรียนที่นิวซีแลนด์คะคำถามสำคัญเลย
เพราะว่าคุณพ่อค่ะด้วยความว่าเป็นลูกสาวเนาะคุณพ่อก็ค่อนข้างน่าจะเป็นห่วงแหละค่ะว่าความใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้เพราะว่าเนื่องจากริก้าค่ะเลยไปเคยไปเรียนที่อังกฤษแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ด้วยการที่เจอประสบการณ์ไม่ค่อยดีนิดนึงใช่ก็เลยมาเรียนเมืองที่เป็นมิตรต่อเรามากกว่าค่ะอย่างเช่นผู้คนค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสบางที่อะค่ะริก้าเดินขึ้นเขามามังกานุยอย่างเงี้ยเขาก็
อืม อืม อืม
say hi กันทั้งๆที่ไม่รู้จักกันเลยก็เลยรู้สึกว่า
อืม
welcome มากๆหลังจากเรียนก็เลยเลือกที่จะเรียนต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ
จริงเนาะคนที่นี่นี่ทักกันแบบ Good morning กันเป็นเรื่องปกติ
ใช
คนแปลกห่น้าอะไรเราก็พูดพูดไปเรื่อยเลยค่ะ Good morning นะคะ
ซึ่งมันค่อนข้างน่ารักเนาะพี่วิน
เนาะเรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่นี่เนาะอืม
ใช่แล้วเขาก็รู้สึกว่าต้อนรับเราด้วยเวลาเขา say hi แบบนี้
อืม
ใช่
แล้วลิก้าชอบอะไรกับการศึกษาของนิวซีแลนด์
การศึกษาของนิวซีแลนด์นะคะพี่วิน อยากให้เราเรียนแล้วก็ปฏิบัติไม่ใช่เรียนอยู่ในห้องเรียนไม่ใช่ด้วยตามตำราเนาะซึ่งลิก้าโตมากับเป็นเด็กที่สายวิทย์คณิต
อืม อืม
ลิก้าจะเรียนอยู่กับตำราจะคอยอ่านหนังสืออย่างเดียวไม่ค่อยได้ลงมือทำแต่พอมาอยู่ที่เนี่ยค่ะ ได้ลงมือทำสมมติลิก้าเรียนอัพเนาะลิก้าบอกเขาว่าเอ้ยแบบเรา
อืม
I อยากทำแบบกระดาษรีไซเคิลครูก็ไปหาอุปกรณ์มาให้ทำทุกอย่างเพื่อที่ว่าจะให้เราอะไปลองในจุดจุดนั้นที่เราอยากจะลอง ไม่ว่าลิก้าอยากจะลองทำอะไรครูก็บอกว่าเออโอเคไม่เป็นไรเราสามารถดูได้ว่ามันต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วเขาก็ช่วยเตรียมซึ่งมันค่อนข้างดีมากเลยใช่ค่ะพี่วินแล้วก็เขาไม่
ดีเนาะอืม
limit ความอยากเรียนรู้ของเราเลยค่ะ
อืมคือถ้าเราขอแล้วเขาโอเคก็คือเขาก็คือให้ทำตลอด
ใช่คือลิก้าขอมานะคะตั้งแต่ลิก้าเรียนอัพแล้วก็เรียน AUT อะค่ะไม่มีอะไรไม่เคยไม่ได้
ว้าว
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเปิดกว้างมากเรียนคือพวก ภาคปฏิบัติเนาะพี่วินแล้วก็มันทำให้สิ่งที่เราโฟกัสอยู่อะค่ะมันสามารถเรียนรู้ได้กว้างขึ้น
อืม แล้วเราเรียนรู้ได้อย่างแบบด้วยลงมือปฏิบัติเราก็จะเห็นปัญหาและสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยเนาะ
ใช่
อืมดีจังเลยอ่ะแล้วตอนแรกที่เรามานิวซีแลนด์เลยอะเราคาดหวังอะไรกับนิวซีแลนด์บ้าง
เอาจริงๆค่ะมันคาดหวังทีละอย่างค่ะพี่วินอย่างเช่นมานิวซีแลนด์คาดหวังด้วยความที่หนูเป็นเด็กสายวิทย์คณิตภาษาอังกฤษไม่ได้เลยมาคาดหวัง
อืม
step แรกก็คือเอ้ยเราจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้ต้องแบบ confident ภาษาอังกฤษให้ได้จริงๆอะค่ะลิก้า homesick มาตั้งแต่แรกเพราะว่าด้วยความที่มาอายุน้อยเนาะแล้วก็ ทีเนี้ยเวลา homesick อะค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็แบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่ลิก้าค่อนข้างที่จะตัดลิก้าออกจากชีวิตไปตรงนั้นเลยให้ลิก้ามาเจออยู่กับ host อยู่กับเพื่อนโดยที่เขาก็แบบเขาก็รู้แหละว่ามันจะยากที่จะผ่านไปแต่ยังไงมันก็ผ่านไปได้ลิก้าก็เลยรู้สึกขอบคุณเขามากๆที่ไม่ใจอ่อนให้ลิก้าบินกลับไปใช่ตอนนั้นแล้วก็หลังจากนั้นนะคะพอลิก้าย้ายเข้าไป
อืม
ELA เนาะลิก้าก็โฟกัสที่จะเรียน IELTS มากขึ้น ความคาดหวังของลิก้าก็จะเป็นเอ้ยเราต้องเรียน
อืม
IELTS ให้ผ่านเราจะต้องสอบ uni เข้า uni ให้ได้
อืม
ทีเนี้ยค่ะพี่วินมันก็จะมีจุดพลิกที่ว่าเฮ้ยแบบภาษาอังกฤษมันไม่ใช่แนวทางเราอย่างเดียวแล้ว
อืม
ใช่ ทีนี้ลิก้าก็เลยย้ายไปเรียนเป็น Up Education ซึ่ง อันนั้นนะคะมันค่อนข้างที่จะดีด้วยความที่ว่าลิก้าบอกว่ามันมีหลายวิชานะ
อืม
ความคาดหวังของลิก้าก็เลยจะเป็นเอาตัวเองเข้าเรียนมหาลัยให้ได้
อืม
ใช่แต่ตอนนั้นนะคะก็ไม่ได้ plan นะคะว่าจะเรียนที่ AUT หรือว่าจะเรียนที่ไหนก็คิดว่าเอ๊ะอยากเรียนเป็นคณะนี้ละกัน
อืม อืม
ใช่
แสดงว่าในเวลาตอนเราเรียนอัพเนี่ยมันเหมือนกับเรียนเป็น กึ่งกึ่งมปลายอีกรอบไหมคะ
ใช่ค่ะกึ่งกึ่งมปลาย
ก็คือมีเรียนภาษาอังกฤษมีเรียนดีไซน์เพราะว่าหนูต้องสร้าง portfolio เนาะแล้วก็มีเรียนเลขด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะมีเรียนเลขก็เป็น algebra หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะมีให้ลงเรียนเป็น calculus อะไรแบบนี้แต่ว่าลิก้าเลือกเรียนที่ง่ายที่สุด
อ๋ออ๋อคือเลือกวิชาเรียนได้เลย
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็เป็น economic แล้วก็เรียนเป็น culture เขาก็จะสอนด้วยว่าแบบ culture New Zealand ใช่
เอาสองวัฒนธรรมของนิวซีแลนด์อุ้ยอันนี้ดีนะเราจะได้รู้จักประเทศนิวซีแลนด์ให้มากขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่แล้วเขาก็ออกแนวว่าเอ้ยอยู่แต่ต้องสอบนะแต่ว่าถ้าตรงไหนไม่ได้ก็สอบถามครูได้ตลอดเลย
อืม
ใช่ครูค่อนข้างน่ารักค่ะ
แล้วตอนเรามานิวซีแลนด์เนี่ยเรามีเจอแบบ culture shock ไหมอะไรที่รู้สึกว่าแบบ culture shock มากๆของเรา
อืมตอนแรกอะค่ะพี่วินเราเคยเห็นภาพที่เราจะขึ้นรถบัสของกรุงเทพไหม
เออพี่นึกออก
แบบเราจะต้องแบบเฮ้ยบัสจะมาแล้วเราจะต้องกระโดดเข้าไปอยู่ในนั้นให้ได้แต่ที่เนี่ยค่ะ
<laughs>
ทุกคนจะต่อแถวขึ้นบัสแล้วก็เวลาขึ้นบัสนะคะเขาจะ say good morning กันแล้วก็
อืมใช
good morning กับคนบัสบัสก็
่
say good morning bus driver เนาะค่อนข้างที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสใช่แล้วพอเราลงอะค่ะพี่เราก็แค่กดแล้วก็ tap ออกมันก็จะแบบมีการ tap เนาะ tap ออกแล้วเราก็แบบ thank you แล้วก็ลงมาซึ่งความเล็กๆน้อยๆอะค่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบปลอดภัยรู้สึกว่าแบบทุกคน
อืม เขามีระเบียบ
ใช่
อืม
ใช่
ใช่พี่เข้าใจเลยอ่ะพี่ตอนแรกที่มาเนี่ย culture shock ของพี่คือ ตอนพี่ขับรถพี่ย้ายมาตอนหลังจากที่พี่เรียนจบปริญญาตรีที่ไทยเนาะ พอแล้วพี่ก็ขับรถละเริ่มขับรถที่ไทยพอมาที่เนี่ยทางม้าลายอ่ะคือหยุดคือหยุดจริงๆนะคะเห็นคนจะข้ามปุ๊บพี่ต้องหยุดละไม่งั้นคือ ผิดกฎหมายแล้วก็ค่าปรับที่นี่ก็หนักอยู่ หรือว่าเวลาเปิดไฟขอทางแค่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะเขาแบบหยุดให้พี่แล้วอ่ะพี่แบบหุยขับรถมีมารยาทมากๆอืม
ใช่ ใช่พอลิก้าเริ่มขับรถลิก้าก็รู้เหมือนกันค่ะพี่วินว่าแบบเอ้ยทางม้าลายนะเราจะต้อง follow แต่ซึ่งการ follow ของเขาอย่างบางทีขอทางเนาะเราก็ขอบคุณเขาได้แล้วแบบทุกคนก็แบบขอบคุณกลับอย่างนี้รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างที่จะ
อืม อ๋อใช่ใช่
friendly เป็นเมืองที่
เนาะมันดีอืม
friendly ใช่
เนี่ยแล้วก็ลิก้าก็อย่างนี้ลิก้าก็อยู่นิวซีแลนด์มานานแล้วเนาะอืม
นานมากเลยค่ะพี่วิน
ณตอนนี้คิดว่านิวซีแลนด์เหมาะสมกับเราไหม
ถามว่าเหมาะสมไหมก็รู้สึกว่าเหมาะสมนะคะเป็นประเทศที่อย่างที่ลิก้าบอกค่ะลิก้าเติบโตมาค่อนข้างเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ culture ของที่นี่แล้วก็รู้สึกรักในความ friendly ของเขา
อืม
ใช่ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะคะพี่วินรู้สึกว่าทุกอย่างมันไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ยังมีจุดมุ่งหมายที่เราจะต้อง
อืม
achieve ทุกทุกปี
ใช่ที่นี่คือ slow life ของจริงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็ชอบเหมือนกันพี่ชอบมากๆเหมือนกันค่ะ แล้วอันเนี้ยคำถามยอดฮิตเลย เพราะว่าลิก้าเรียนสายดีไซน์มามันเป็นสายที่ค่อนข้างเฉพาะทางหลังจากเรียนจบมาลิก้าหางานยากไหมคะ
ถามว่าหางานยากไหมก็ทุกคนนะคะพี่เรียนจบมาอย่างลิก้าบอกเลยว่าเวลาที่น้องทุกคนเนาะเรียนระหว่างเรียนอยู่อะให้ไปทำ internship make connection เยอะๆ
อืม
คือถ้าคนไหนอะค่ะ make connection ทำ internship แล้วก็รู้จักว่าเอาตัวเองอะค่ะไปอยู่ใน industry นั้นนะลิก้าบอกเลยว่าไม่ยากเพราะว่าที่เนี่ยค่ะถ้าเขาพยายามเห็นหน้าเรารู้ว่าเราพยายามมากขนาดไหนอะค่ะเขายอมรับที่จะเปิดกว้างอ้าแขนรอรับเราอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีเนี้ยค่ะลิก้าก็เห็นได้ข่าวมาเยอะเนาะว่าแบบเรียนจบหางานไม่ได้นู่นนี่นั่นแต่บางทีอะค่ะอยากให้น้องๆคิดใน นอกกรอบเนาะเวลาน้องเรียนสมมติเรียนอยู่เนาะจะทำงานพาร์ทไทม์เราลองเลือกไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ตรงกับสายเรา
อืม
ขอเป็น internship ขอเป็น internship ทำแบบไม่ได้จ่ายก่อนให้เราไปอยู่ในตรงนั้นให้ได้อะค่ะ
อืม ไปฝึกงานกับทางบริษัทเนอะ
อืม ใช่เพราะว่าทุกอย่างอะค่ะมันจะต้องมี step up อยู่แล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะสามารถไปอยู่ตรงนั้นได้อะค่ะพี่วิน
อืม จริง อันนี้ก็คือลิก้าก็มา อยู่กับทีมเราในเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลน้องๆนะคะแล้วก็เป็น marketing ของบริษัทด้วยทั้งหลังมาเนี้ยค่ะก็พี่ก็ได้ยินข่าวมาเยอะเนาะแล้วก็มีคนถามพี่มาเยอะโดยเฉพาะผู้ปกครองของน้องๆว่าโอ๊กแลนด์มันไม่ปลอดภัยเหมือนเดิมอีกแล้วลิก้าอยู่มาลิก้ารู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
จริงๆอะค่ะพี่วินโอ๊กแลนด์นะคะก็เป็นหนึ่งในเมืองหลวงเนาะ
แต่ว่าโอ๊กแลนด์ไม่ใช่เมืองหลวงนะลูก
เมืองเศรษฐกิจพี่เมืองเศรษฐกิจ
โอเค เมืองหลวงนิวซีแลนด์คือเวลลิงตันนะคะ
โอเค ขอโทษค่ะที่จริงลิก้าก็รู้แหละแต่ว่าแบบในหัวของเราอะโอ๊กแลนด์ก็เหมือนเมืองเศรษฐกิจที่จะ
เมืองใหญ่
run เศรษฐกิจใช่ใหญ่แล้วก็มีพวก
อืม
job opportunity เยอะกว่าแต่ถามว่าเวลลิงตันลิก้าก็ไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะลมแรงนิดนึง
อืม ใช่ใช่
ทีเนี้ยค่ะพูดถึงว่าอันตรายไหมเอาจริงๆค่ะพี่วินเมืองเศรษฐกิจทุกเมืองอันตรายหมดแหละค่ะเราเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะแต่เพราะว่าด้วยความที่ว่านิวซีแลนด์นะคะเป็นเมืองเล็ก
อืม
การสื่อสารหรือการพวกโพสโซเชียลมีเดียหรือข่าวอะค่ะมันก็จะ
อืม
limit วงประเทศนิวซีแลนด์มีประชากรประมาณ5-6 million เนาะ
ค่ะใช่แค่5 ล้านคน
5-6 ล้าน ทีนี้วงข่าวอะค่ะมันก็จะสมมติว่าเอ๊ะเกิดเรื่องนิดนิดนึงขึ้นเขาก็จะลงข่าวเขาก็จะลงข่าวทำให้ เราอะค่ะมองภาพว่าอุ๊ยมันอันตรายนะแต่เอาจริงๆแล้วอะค่ะทุกเมืองอันตรายหมดแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นแบงคอกนิวยอร์ก
อืม
ออสเตรเลียหรือว่าแบบพวกซิดนีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งถามว่ามันเลี่ยงได้ไหมมันก็เลี่ยงไม่ได้ซึ่งอยากให้ทุกคนนะคะก็ระวังตัวเนาะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยที่นี่เป็นเมือง
อืม
friendly อยากจะวางกระเป๋าไว้ตรงไหนก็ได้อะไรแบบนี้
แล้วมันก็มีย่านด้วยเนาะเราพอมาอยู่ที่นี่อย่างเงี้ยค่ะคือทางบริษัทก็จะแนะนำย่านให้น้องๆว่าย่านไหนที่ควรอยู่แล้วก็ย่านไหนที่จะรู้สึกว่า
ใช่
เลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าเนาะเราก็จะมีแนะนำตรง
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะสุดท้ายแล้วมีข้อแนะนำหรือว่าประสบการณ์ในนิวซีแลนด์ที่แบบอยากจะแชร์กับทุกคนไหมคะ
ก็อย่างที่ลิก้าบอกนะคะว่าอยากจะแนะนำน้องๆมากๆที่ไม่ว่าน้องที่จะมาเรียนภาษาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่จะ plan ต่อให้น้องเรียนมหาลัยเนาะก็อยากจะบอกว่าเวลาถ้าหนูเรียนนะคะหนูให้หนูโฟกัสตรงๆนึงเอาตัวเองไปอยู่จุดในเครือสมมติว่าหนูเรียน marketing หรือเรียน business เนาะให้เอาตัวเองไปอยู่ในบริษัทไม่ว่าจะเป็น internship หรือว่าจะทำอะไรก็ได้หรือว่าไปช่วยเขาเป็น volunteer ก็อยากให้ทุกคนนะคะเริ่มจากตรงนั้นก่อนแล้วก็ step by step เพราะว่าทุกคนนะคะก็จะต้องมี part ของตัวเองที่จะขึ้นไปสู่ความสำเร็จได้เนาะใช่ก็ฝากกันค่ะฝากกันค่ะน้องๆทุกคน
โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ลิก้ามากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่วิน
ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูเราสองคนด้วยนะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครมีคอมเมนต์หรือความเห็นอะไรใดๆก็ทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะคะและเดี๋ยวไม่พี่วินก็พี่ลิก้าได้แหละจะเข้ามาตอบให้นะคะเราคอยดูอยู่ตลอดค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ